ายนะ
สู้สู้ยายไพ่สู้ <laughs> กับปูพี่น้อง มาจุดแรกแล้วครับพ่อสามขวย
แกนแกนมันหัวพี่หลอก
แกนบ่ยายไพ่
เบิดศาสตร์แต่มันแกน
โอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้า
เอ้ย สวัสดีครับผมนะครับเบาโยธนาฮอยดินถิ่นอีสานครับ นะครับเมื่อนี้มาหาขุดปูอีกแล้วครับผม มาว่าในพี่ขุดมันแซงนะครับก็ได้พ่ออยากพ่อกินนะครับพี่น้อง นะครับมือนี้มาพร้อมเบาบอยนะครับพร้อมยายไผ่เสือบักกะแลงขาดนะครับ มาอีกจุดไม้ใหม่นะครับมือนี้มาหาเลาะผึ่งมาหอดมาถึงครับ มาหาขุดกระปูครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับมาว่านี่คลิปไปขุดมันแซงนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับอยู่ดีมีแห่งสุขคนครับสวัสดีครับ
ายนะ
สู้สู้ยายไพ่สู้ <laughs> กับปูพี่น้อง มาจุดแรกแล้วครับพ่อสามขวย
แกนแกนมันหัวพี่หลอก
แกนบ่ยายไพ่
เบิดศาสตร์แต่มันแกน
โอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้า
เอ้ย
ได้ละบ่
สามตัวแงดู
ดึง อีหินไอพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
แต่ขี้หินได้พี่น้องเพื่อนดึกกับว่าเขา
โอ้ยเบิ่งครับ
ดึกใส่หัวมากระต่าย
อีหินพี่น้องเอ้ยยายไผ่สูบ
โอ้ย
สองหูสองหูอยู่เหมือนกัน
สามหู
สามบ่ได้สามตัวอยู่บ่
เออหนึ่งสองสาม ลอยเบิด
ยายไผ่ว่าสูตรตายข่าว่าซั่นว่า
แต่ได้ว่ายายไพ่คนเก่งก็เฮาเด้อ
โอ้ยกูก็แง่เบิ่งว่ามันลึกบดเลิกกูก็ก้น
มาบ้านไปขุดมันแซงมื้อนี้มาหาขุดกับปูพี่น้อง
กูน่ะเพิ่นจากกูก็บ่คนเลิกบานเนี่ย
ทราบในงานร้องงานลำ บ้าวบอยอยู่ทางคุณครับ
อ้าวนี่บวกนี่คือบ่เบิ่ง
กำลังกล
สวัสดีครับพี่น้อง
บวกนี่บ่แม่นมันสิก้อนอยู่บ่เลย
เมืองบรรยากาศนะครับจุดใหม่หม่องใหม่
ใช่
เบิ่งเบิ่งนะไพ่หาเบิ่ง แกนแกนพี่น้องมามื้อนี้ เมื่อวานขุดมันแซงก็ เกือบบ่ยัง
อย่าบ่รอด
เกือบบ่รอด
บุรุษเป็นมนุษย์
แต่ก็ได้พี่น้องได้เกือบเต็มตาหน่อยอยู่ครับ ได้เฮ็ดหวานเฮ็ดหยังอยู่ครับมื้อนี้มาหาปูครับ เอาไปดองสองมื้อพี่น้องเอาขึ้นมาปิ้งมาย่างมากี้อู้ยสุดยอดครับแซ่บ เบิ่งบ่าวบอยขุดอยู่ฟังนะครับสิได้บ่ ถ้าดินบ่แก่นน่ะพี่น้องบ่เป็นปัญหาเลยครับ ดินแก่นครับ
กำลังจกพี่น้องกำลังจกครับ
เบิ่งเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่น ขวยแก่นพุ่นโลกประกาศเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวจะแกนหู
สังเกตบ้างโอ้โห
ดี
ใส่ เบิ่ง
ปูแม่ตัวนี้
สี่กันบ้างกัน โอ้ปู
ใจแม่นมันเก่งนะมันมีแปดขาได้เขามี
โอ้กับกำเนาะ
อืมมัน
สองขาเขาเลยบอก
มัน
อันนี้มัน
เบิ่งพี่น้อง มีหูบ่นะไพ่ทางมัน ปูปูปู ติม <laughs> ติมหยาดเลย
อืมไม่หอบเอา
มันแต่กี่หินนี่น้องเอ้ย ไปลุ้นต่อไปครับพี่น้องครับ
เสียม เสียมร้อนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศครับพี่น้อง หูหน่อยหูไง
มันนี่มันตื่นออกแล้วเสีย
กดหูคือแกนไหนหิมมัน
เฮ้ย แต่หนักหน่อย
บาด แกนตะหิม แกนตะหนา ข้างล่างมันเป็นดินทรายอยู่ นั่น ไข่กว่า
โอ้ยหัวเหรอไอ้
อืม นี่ฮอดละ มีตัวบ่พี่น้องครับ
หืตัวบักแง่เลยก็จะบอก
งาน นะครับพี่น้อง กระปูหนีบมือกระปูหนีบมือ
โอ้ยยัด
เอาแม่เขียดเอาไปปนใส่กันฟออยู่ดากนั่นอยู่แอวนั่นอยู่หัวเขา
คนลุกประท่าน
หุ่นหุ่นติมไล่แล้วติมตาติมไล่เขียดแล้ว ถึงอยู่ว่าปล่อยบ่คะนี่
ได้เราได้ตัวบักแง่
โอ้ย เอาย้ายไพ่คือบุคคลเอา
อะไรเด้ตัวนั้น
นี่ไหม
ถ้าได้แล้วตัวน้อย
โอ้บักไงนึงก็บ่เอาแม่อันนี้
ของเขาบ่เห็น อืม เห็นเขาก็ของ
รถเราอย่างนี้ ที่จอด
มันเป็นห้องจังสิไปเรื่อยบ่โย
ครับ ก็เป็นหอดหอดน้องไงพุ่นเหรอ เอาบ่เลิกนะไพ่
อืม
เบิ่งบ่เลิกเลยพี่น้องครับ กระปรูกระปรู ลุกแป๊บนึง นั่น ปูครับพี่น้อง ปูปูปูนา หากินยากลำบากเลยพี่น้องเอ้ยดินมันคือแกนเลยพุ่นน่ะ โอ้ยหัวนี่แม่ ว่าอยากพาก ปัด โอ้ย ปัดเอาปูนโอบไปพี่น้อง
คนถูกไหนมัน
โอ้ย
แสดงว่าเจ้าทนเติบอย่าเพ่งนี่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 ง่ายๆนี่เอาไหม
บ่
สู้ที่สุด สู้ไปที่สุด
ใจเด่นห้อง โอ้ย คือหินภูเขาเถอะ ก็บลกนี่ พอแล้วพอแล้ว
เพื่อนบ่
พอแล้วนั่น มันบ่แกนข้างล่าง
ไปแม่โอ้ยจะเอา
โอ้พอแล้วไอ้ มันมาสิไปได้ยายไผ่
ฮะ
ไปบ่ได้
บ่
ไปมันขาดข้างหน้า
บ่เราสิพาไปเรื่อยๆ เป็นถังอยู่แล้วนี่เดี๋ยวเฮาก็หยอก็ได้แบบนี้
คือหมัน
หยอซื่อๆ นี่ เป็นหนึ่งหูอันนี้มันถ้ายังเขาควรแก่อันนี้ มันเป็นอะไร
ว้ายพี่น้อง
อ้าผู้หน่อย
มือนี่
ผู้น้อย
มือนี่อดทนสุดๆพี่น้องเอ้ย
<laughs>
กลัวสิได้
ก็ได้ทำดีแท้ละ
กินตัวหนึ่งเอ้ย ลำบากตากตรำ เฮ้ย
ขนาดเห็นโตอยู่จังสิยังไป
พอแล้ว พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
แต่ก็โต
ไอ้สองตัวน่ะ ใครก็หมันวะ
สองยังได้สามผลจะทอแตกหลี
ก็จะได้กินพี่น้องเอ้ย เบิ่ง คนสามารถอยู่เลือกเถอะล่ะ โอ้ นั่น
น่ะตัวเมีย
ไหนเลยพี่น้องครับนี่ ไต่ยบยบไต่ยบยบเลย
แม่นห่วงหน่อยจังสิ
หนูทำไมอยู่ลึกจังเลย เนี่ย เออเออหนีบ เห็นอยู่บ่
อืมอยู่ตาเห
หน้าบนมันแกนครับพี่น้องมันเป็นดินเหนียว ดินเหนียวโดนแดดก็แข็ง โอ้
อืม
ได้แล้วบ่
เอาละ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง ไปทางบุญครับ โอ้นั่งพี่น้อง สิมีบ่ ดังปึ้งปึ้งดังโอ้โห เสียงดังปึ้งปึ้งเลย สิมีบ่พี่น้องเอ้ย เห็นครับ นี่พี่น้อง ครับ เฮาหา มองที่ว่า น้ำเพิ่น โอ้พี่น้องครับ ไม่ใช่รูปูรูต้องมีราคา เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ พี่น้อง นั่นนั่นนั่น กระปู ไต่ ไต่ดมดมไต่ดมดมปูแม่หรือปูผู้นี่นะครับ โอ้ ตัวผู้ครับ เนี่ย ตัวผู้ครับพี่น้อง ตัวผู้ นี่ครับ นี่ครับเนี่ย ปูครับปู ไต่ลงไปเลย หูหนึ่งครับพี่น้อง ที่มีบ่หูหน่อย หูหน่อยมีตัวหน่อยบ่ โอ้ย ขุดไปกับพอเลยพี่น้องครับนี่ ตัวจิ้วหลิว ตัวเล็กๆเล็กพริกขี้หนู เอ้ยพุ่นนะบริเวณหมองหาครับ หาปูหาปูหาปูครับพี่น้อง ยายไพ่อยู่ฟังพุ่นครับ ไอ้เบ่ละหูนี่ โอ้หัก หักใหม่
หน่อย
โอ้ ใส่ล่ะ หักใหม่ ตันจุลุ
คนแม่กับคนมันเป็นหยัง
นี่คนนี้นี่
ปลาบ่หูใหญ่แต่หูนั่น
ตายเลยคนแม่ล่ะ
บ่สิคนหูคนรถ
คนๆนะไพ่
คนต่อจากเจ้าไปเลย
หามาสิซับหน้าผากกันเสียม เบาเพิ่น ออกจากเบา ออกจากเบาพี่น้องออกจากเบานี่
นั่นน่ะมันบ่รถเด่นนี่มันเป็นเบาเลยอ่า อิหยังคือว่าออกจากเบา
กระปู
โอ้ยอิ่มมันเลิก
กุนปูครับพี่น้องครับ
เฮ้ยมันเลิกเสียก่อน
มองเลิกมองบ่เลิก
นี่มันฮอดแล้วนี่
โอ้ยห่อนแล้วเพิ่นก้น
บรรยากาศนะครับพี่น้อง
เฮาก้นอีหยัง
บรรยากาศ
เห็นบ่คน
รอบๆบริเวณเดี๋ยวมากวนปูครับ อากาศดีดีครับพี่น้องครับ
โอ้ยห่อนหน่อย
เอ
โอ้
อ เห็นตัวมันหรอบ่
นี่คือคนหกใหญ่
ปาด
จ่อไปจ่อมาก็เห็น
ใส่เบิ่งตัวปูในบ้าบอย
เห็นโตนบ่
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องครับเบิ่ง พูดน่ะ
ซับแล้วครับผม
กับพี่แตก
แต่ว่าซับขาครับบ่ได้ซับตัว
ปลาขอนก็ได้ปูก็ได้ โอ้หูนี่มันเป็นแต่ตัวใหญ่แต่นะไผ
โอ้ยนี่ไงสิ
โคกระดำดำ
นี่
สุดแล้วบ่จัก
<laughs>
เอาใจพระเจ้าเขาบ่ขุดหูนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ไหม
พอแล้ว
แกมันดอก
เห็นแล้วบ่
ที่ไรหูกระปู
มันเด้เข้าไปทางเจ้า ตัวบ่สุกกว่าแนวมันหอดตัวมันหรอบ่
เออแม่มัน
ปาดหูบักใหญ่หนึ่งเว้นเบ้าบักใหญ่หนึ่ง
คนหูมันไม่ทอเข็มนี่
นี่ดิว่ามันมันอีกินก็แม่นบ่
แม่น
หึ
นี่
บ่แม่น เดี๋ยวเอากระหูนี่เลย
เฮ้ยจะมาเลิกแท้
โอ้เห็นเจ้าคือหูบองเลย
โอ้โหบองใหญ่เด้ บอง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 
บ่เลิกนั่นตัวน่ะถ้าเป็นดินแน่น่ะ ตัวงามนี่น่ะ พ่อหรอคุณยาย
นี่เลิกคน เอาขี้ดินออกก่อน
นี่เด้ตัวมัน
ใส่ตัวงามบ่บ่บ่เพิ่นใด
อืม
โอ้
อืม ฟังเสียงที่สิหมุนค่ะ อืม
โอ้ย โอ้ย
<laughs> มุนแอะแน่นะขี้แตกขี้แตน
เป็นได โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหนอ เออเอาไปอีหยังดอก อืม
โอ้ย ยังยายไผ่ หนีเต็มเต็ม อืม เหลือพี่น้อง เสียงกระสีครับ หากินสืบมือไป
อ่ะ
เอาตัว
หัน
มันอึด
อึดแล้วมันอึดแล้ว
มันอึดแหละพี่น้องเอ้ย มันแม่นบ่ล่ะกระปูนี่
กดถึก กดมันกดถึกไหมบ่จ๊ะ
งามที่ตึงๆอยู่ด้วยล่ะ โอ้ยงามอยู่พี่น้องครับตัวแม่ ปูเดบอีปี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 เจ็บหลายนี่ <laughs> นี่ครับ ปู <laughs> กระปูครับกระปู
กระปูดีบอีปิ
เห็นบ่น้องลิซ่านะ โอ้คิดฮอดวินกับใบเด้ <laughs> คุณบ้าบอยคุดอยู่ฟังมา พ่อเราบ่บ้าบอย
บ่ยังได้พอง่ายค่าคืบ
ฮะ
อีกสองเหล็กไม้บรรทัดหนึ่ง
พ่อเอาให้พี่น้องเบิ่งนำเลย เดี๋ยวมันตัวใหญ่ อีนี่อีปีอีปีอีปี
ตื่นทุกคนทุกคน จะกัดกูได้เถอะ
โอ้เลิกก็เลิกเป็นสุดแขน สุดมือ แต่เวลากินมันก็แซ่บแซ่บพี่น้องคิดเห็นตอนมันแซ่บครับ
กูได้ทีละโตกินทีละถ้วย
คิดเห็นตอนมันแซ่บพี่น้อง มันก็เลยบ่ขี้คร้านปานใดครับ
ลึกลงลึกลงละบัด
โอ้ยน้ำเบิดล่ะ
โอ้ย เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ใช่ใช่ ให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ คนละกองก้นก้นมัน ก้นปู น่าโน้ตัวงามอยู่ครับพี่น้องครับ
ตัวแม่ครับ
นี่ ใช่
แม่ตัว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 แม่
อ๋อ เห็ดปู
เป็นอะไร แต่บ่ได้กดใหญ่
ที่เมื่ออ่านก้นปูครับพี่น้อง ก้นปู ไปต้ม ป่น ดองแล้วครับย่างกี้กินแซ่บครับพี่น้อง
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่มึงลูกอีหีตูน
กัดบ่
โอ้ยอีหามเอ้ยอืออือว่าก็ได้แหงตัด ตายบ่นอ
โอ้ย
บ่ได้แหงหี
ปูน้อยครับ
ย่างหี
ปูน้อย
เอาได้แห้งกัดบ่
เออ บ่ได้แหงหีบลงหีบลง
ยายปูหนีบยายไผ่พี่น้องเอ้ย
ที่ให้เนาะ โอ้ย อือ
แม่แม่ แม่พี่แม่
คนไหนคือคนบอก
ปาดหูนี่คือเลือกแท้ กลใหญ่ไผ่กล
คนหน่อยหนีบมือที่ให้ย่อน
โอ้ย
เจ็บหลายเขาก็ได้ดองตับผม
น้ำตัด
โอ้ย ลึกจังเลย
แม่จะขึ้นไปเอาทั้งทึ่ง
บ่ โถหน่อย บ่เลยกูกับบ่ปาก จะบินสายแนวเลยกับสิขายอยู่ดอก
โอ้ย
ว่าเอาเขาเอาไปเก็บสายของไข่
หูนี่สุดแขนตันจุลู บ่เห็นหอดตัวปู
อืมเก็บเอากับปูหน่อยหน่อย
ปูน้อยมันก็ไข่อยู่มันมากอยู่ เอ้า มันบ่เลิกตัวนี้นะไผ่ เออ
บ่บ่ลบดอก
บ่เลิกบ่เลิกบ่เลิกเว้ย ปูน้อยปูน้อยคำละหนึ่งตัว สองตัวคำ สองตัวคำ เออ
อืม
ปูหนีบอีปิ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 เจ็บหลาย หายาหาเบิ่ง แถวนี้เป็นขี้ดินทรายมันบ่บ่เลิกปานใดเนาะ อืม
ได้วางข้าวขวานคือกับหูกับปูเขาบอกผล เพราะว่ามันหูเนาะ
หูน้อยก็หูด หากินหาอยาก หาไม่ตัวเลิกคือบ่ เลิกบ่
ต้องปูหน่อยเดี๋ยวมันหักอยู่เลยตายมัน
มันก็เลิกแท้
อ๋อ
โอ้ยไปหลุดมองไหม
บ่เอามาคุ้มค่า
หูหน่อยหูใหญ่หากุนเอาพี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กินเลยก็กลับบ้านกลับเฮือน หากินกันไป ตัวนี้คือจังซี่ตึงๆครับพี่น้อง เออหาเบิดกอดกัดขาดใหญ่ไป
อืม
โอ้ย
อืม
เบิ่ง
เสียหมอนอยู่
มันคือกัดเก็บแท้โอ้
ตามเหลี่ยมทองคำ
มันงามอยู่พี่น้องครับนี่
ฮะ
นี่
ใช่
อืม กระปูอีหยังที่สามเหลี่ยมทองคำ
นี่หูเนอะ มีรูปู
โอ้ย
ดังปึงดังปึง
ปูอีหยังอยู่สามเหลี่ยมทองคำ
ดังปุงปุง
โอ้ย มันซับงาแกะออกมันสิ แกะแกะตัวก็ดอก
ส่วนมันก่อ
โอ้ยเขาเหลี่ยมทองคำงานมันกะติ มันก็เหลวหอนแล้ว
โอ้ย เปิดให้หมอหลองหมอลำทำการแสดงทอด ท่านเอ้ย
อยู่
ได้มีอยู่มีกินตัว ที่จงสังเกตเลย ตัวนี้งามอยู่พี่น้องผม
หลวงพ่อซอยอยู่ดอก
นี่ นี่
ซอยกับเปล่าซอย
งามงามครับพี่น้องครับนี่
อืม
กระปู นี่
ไปมันซับได้บ่หูนี่ยังอยู่มันผมอยู่ในหากใหม่
นี่ ไม่ระเบิดเลย
เห็นแล้วมันอยู่สามเหลี่ยมทองคำนั่น
โอ้ย ครับเรียกทุกครับ
แม่นตัว มันหักอันอันนั้นเขาบ่กล้าซับเสียมข่อย
โอ้ยโหนี่มันคือเลือกเถอะพี่น้องเอ้ย วาย อันนี้แปดเหลี่ยมทองคำพอได้นี่ วาย สั่นจีกอีก
สิซ้ำกันกับตัวนี้
ใส่โซ่พี่น้องมึงแน่นะไพ่
สิซ้ำกันกับตัวนี้ล่ะ
โอ้
โอ้ยจ้ากระปูอยู่สามเหลี่ยมทองคำคนเกับตาย
เขากลับตา
<laughs>
ด้วย
คนน่ะโหนี่เคลียร์ออกเคลียร์เป็นที่โน่นๆนั่น
ตัวสิได้กินพี่น้อง
กระปูกัดข่อยที่มึงหันเกือบข่อยหาย
ตัวสิได้กินแต่ละตัว
กัดกะกัดโพดกัดเหลือ โตออกแล้วเลี้ยแล้วเหลือแต่งามยังกัดปวดอยู่เขาสิหายแม่มันจำ <laughs>
ไอ้งวยงวย
เออ
กระปู
จริงๆมันได้แห้งนี่เขาเลิก
กัดใหญ่ไผ่พี่หน่อย
ตัวผู้บ่
ตัวผู้
เป็นกระสับ
มันบ้าบอยได้เลย ตัวผู้วะนี่
ไม่ให้ดอก
สีม่วง
ให้ก็บ่เอาดิเดือนบ่ได้ว่าสิเอาเด้ นายเว้ย
นี่ ตัวผู้ตัวผู้
โอ้ย
เอาหนีผู้ดังไอติมมันน่ะ
โอ้ยขดแม่มึงอีก
<laughs> ได้แล้ววะ
ได้ละสามเหลี่ยมทองคำอีกบ่ตัวผู้
โอ้ยมีแต่ตัวผู้เนาะ
อืม
ได้ไพ่มานะครับพี่น้องครับ
โอ้ยเกือบตาย พี่น้องเอ้ย แต่มันหากินลำบาก อืม พอเสร็จอีโมตัวหนึ่งไล่กับขาหาขาหัน
ไป เออ
ก็ถือ
ไปไปข้างหน้าไปพี่น้องครับ
ไป ขาดครึ่ง
ขาดเครื่องกับข้ามละโต เนี่ยมันแสบมากกาบมันก็กินเบิดเด้
โอ้ย
ที่ฟอยหุ่มนี่เป็นตัวมี
จกก็บ่ได้โยน
ฮะ
จกก็บ่ล้มมือ
บ่แม่นว่าบ่เห็นเด้ เห็นอยู่
เห็นแต่เขาซับกันไปถือคุณนายยะยะให้มันอันบ่อันนี้เด้อ อีกเลย เที่ยมันเห็นอยู่ทั้งสมอง
ใครจะตั้งกล้องไปยัง
ต้องโซ่
เดี๋ยวให้เราใหญ่มองไม่เลย
ง่ายแล้วปะ ง่ายก็ง่าย
เอากระปูตัวนี้ตื่นไล่ซับดองออกโตจักไปใส่บาทนี่ เห็นหอดเห็นตั้งแต่ เห็นแต่โตดองบ่เห็น
ได้อีกแล้วครับพี่น้องตัวนึงพี่ <laughs> นี่แนวแนว
แล้วสิได้ให้ให้เบิ่งอีกบ่
โอ้ย นี่เนี่ยโพ่นแกะเยอะ
ตะมวนแท้ไปตะคุดหลายๆแท้สิว่าแล้ว
มวนอยู่พี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็ได้มาขูดกับมวนได้มวน
ม้วนครับ
ได้มวนได้มวน
อยู่หันบ่ได้กินหยัง
เอ้ย
พี่น้องอันตำไม่ใส่บักฮวงสู้พี่น้องกิน
ถ้าพี่น้องมา
ได้แล้วบ่นะ
ได้แล้วตัวนี้ ลูกออด
ลูกออดปูอ่ะดิ
จอยลงไป
ทีมงานหาปู
แล้วก็สูบห้าย่างเขาสูบห้ากบเลยนะ
ตัวนี้หน่อยก็เอาตัวพี่น้องนี่ แน่นตรงหน่อยตรงหน่อยโอ้ย
โอ้โห โหดนี่คือ
ก้นอะไพ่ก้น น้ำกระเบิดแล้วเดี๋ยวหัวนั่นคือบ่เอา
โอ้โหนี่ปล่อยมันคือจะปล่อย
ไป
นี่ปล่อยหัวแบบนี้
เดี๋ยวให้อ่ะไปเลี้ยง
นี่ปล่อย
ขุดปูขุดปู
โหโหลด
แถวนี้เป็นลำห้วยนะครับน้ำมันลดลงกะ มาขุดปูครับพี่น้อง ขุดปูขุดปูขุดปู ได้ทั้งปูได้ทั้งปลาขอนครับมือนี้
ขอขอบคุณครับผม
เนี่ยปลาขอนก็ได้ครับ ปูก็ได้ปลาขอนก็ได้พี่น้อง เต็มปู นี่ขี้ตมเลยเด้อพี่น้องครับ เอาพ่อน่ะล่าง <laughs> ทั้งปูทั้งปลาร่วมกันตั้งแต่ขวดน้ำกินเปลี่ยนขี้ตมหมด <laughs>
กระปูตัวนี้อีก
ตัวใหญ่บ่ล่ะเออก็งามอยู่ตัวล่ะ เออ
ตอนนั้นต้นแม่มันก็หิวเนาะ
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่ติดตามฮอยดินถิ่นอีสานนะครับพร้อมบ่าวบอยคอนชัย channel ครับ ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจนะครับ หัก
ม่วนน้ำกัน
แพงพี่น้องเบิดสุขุสุคนขอบคุณที่เขาเบิ่งคลิปพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปก็ขอบคุณหลายๆครับได้ม่วนได้ซื่นเนาะพี่น้องเนาะในสภาในสภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองที่เป็นอยู่ลักษณะนี้ก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุขุสุคน
เขาม่วนน้ำกัน
หักแพงแบ่งปันกัน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณแห้งอึกแห้งใจพี่น้องเบิดสุหมองบอล ให้อยู่ดีไม่แห้งฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปต่อไปนี่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครัับ
คร บผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย